ฟีฟคัมแบคเมื่อไหร่อ่ะรอไม่ไหว พี่ก็แบบเตะตากับอะไรพวกนี้แล้วพี่ก็ไปตะกุพี่ไม่พูด
รอไม่ไหวเหมือนกัน ผมก็อยาก comeback แล้วเหมือนกัน
ก็บอกว่าภายในปีนี้
ปีนี้ปีนี้จริงดิ
<sighs> พอถึง
เอ้ยเดือนนี้เดือนสามเองบ้า
พอถึงปีหน้ามันก็จะกลายเป็นปีนี้เหมือนกันงงปะ
ฮะ
พอเราใช้ชีวิตไปถึงปีหน้ามันก็จะกลายเป็นปีนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ดังนั้นก็ ค่ะ
ค่ะได้ เลย
I'm back
มีแน่นอน โฟร์อีฟ มี comeback แน่นอน
ใช่
ในอนาคตมันต้องมีแหละ อืม มันคงไม่แบบ
ใช่
เดมามีแค่นี้หรอก มันต้องมีอีกเนาะใน
เออ
ใช
อนาคตเนาะ
่
จริง
เดี๋ยวทุกคนได้ไม่คิดถึงแน่นอนทุกคนจะเห็นหน้าเห็นค่าเห็นตาของพวกเราตลอดไป
จริง จริง ปีนี้เหลืออีกตั้งเก้าเดือน จริง ก็คือนู่นน่ะ
ค่ะ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ถูกต้อง
<laughs>
<clears throat> แท่งไฟเหรอคะ
ก็บอกว่า coming soon เขาเพิ่งเขียนอยู่ coming soon น่ะ
ซูนนะ ตัวโอหลายตัวหน่อย
อืม
พี่โจคิดว่าเราจะไม่เกินเดือนหกไหม
อะ <chuckles> มึงนี่นะ อยากจะจับเฆี่ยน
อันนี้หนูคิดจริงๆนะ
ไม่ ก
หนูคิดจ็ริง
เออ น่า มันก็ภายในปีนี้แหละ ก็รอไปหน่อย
ๆ ไม่เกินหรอกเนาะ ก็อาจจะประมาณแบบหนึ่งกรกฎาคมอ๋อไม่ใช่
เออก็แบบ ก็ให้ทุกคนแบบดูโฉมหน้าโฉมตาแอดลงแอดลาไปก่อนเนาะ เบื่อหน้ากันแล้ว
อืม
ตั้งสิบสามเพลงแน่ โฟร์อีฟ อะ
ใช่
ให้ได้สิบล้านก่อน สิบสามเพลงอะ สิบสามเพลง เพลงละสิบล้าน แล้วเดี๋ยว comeback คุยแหละ
โอเคเลย
โอเคปะอะ
ได้เลยจัดไป
เพลงละสิบล้าน อ่ะ ก็สิบสามเพลงใช่ไหม ก็ ร้อย อะไรวะ เท่าไหร่วะ
ไม่รู้อย่าถามเลขกับหนูหนูโง่
<laughs> ร้อยสามสิบล้านบวกกัน บวกกัน ร้อยสามสิบล้านวิว แล้วเดี๋ยว comeback อ่ะ ตอนนี้วัดประหลาดเท่าไหร่แหละ
ไม่รู้
เออ วัดประหลาดเท่าไหร่วะ แปดสิบ
แปดสิบเก้าเอ้ย
แปดสิบกว่าป่ะ
ห่างก็ แปดสิบสามป่ะ
งั้นเนี่ย วัดประหลาดก็แปดสิบแล้ว ก็หาอีก ห้าสิบล้านวิว แล้วเดี๋ยว comeback เลย โอเคปะ
เออ
เป็นคำสัญญาจากพี่ด้วยนะ
เริ่มเลย
ไม่ใช่จาก ท่านประธานใดๆ
ก็คือว่าถ้าไม่ถึงแต่มี comeback พี่โจก็จะไม่ come ใช่ปะ
เอาละ ไอ้พันมันเล่นกูแหละ จะ มึงจะคำกันหกคนใช่ไหม
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่
โอ๊ย
ย้อมสีผมมากันพี่ไปปล่อยเพลงกันลาซาด้า
อ๋อ นี่คือเอาใจลูกค้าใช่ปะ ผมนี้
โอเคเลย
รู้เลยเฉลยเลยอ่ะ
จริง สามสิบล้านวิวนะคะทุกคนรออยู่นะคะ
ทุกคนรอเราก่อนทุกคนรอเราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแล้ว
อืม อย่าใช้คำว่าเดี๋ยว อย่าใช้คำนั้น
ก็ สักพักก็จะมาแล้ว
<chuckles> สักพัก ฟังสักพักนี่เหมือน coming soon ปะ
ประมาณนั้นแหละ อ๋อเอ้ย
โอ้ย
เฉลยเลยดิ
เฮ้ยเฉลย
อยากเป็น โฟร์อีฟ แล้วครับ
อ่ะฮะ
อยากเป็น โฟร์อีฟ แล้ว
แล้วตอนนี้ยังไม่เป็นเหรอ
เป็นอยู่
ว้า
ก็ ก็แบบว่าเป็นคนแปลกไง เป็นคนแปลก
อ๋อเป็นอยู่แล้วก็เป็นอยู่แล้วนะอืม
เอ้า งงนะ